สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ตัวนี้เนี่ย ก็จะใช้ตั้ง ก็จะใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเตรียมที่จะจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่นในปี สองพัน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังใช้หลักเกณฑ์นี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราจะพูดคุยกันนี้นะครับเป็นหลักเกณฑ์แนบท้ายหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดวเก้าศูนย์เจ็ดหกลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชมซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับมี วิธีการนะครับการเขียนรายละเอียดแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน งบแรกกันก่อนนะครับ หนึ่งก็คือในรายจ่ายงบกลางนะครับรายจ่ายงบกลางเนี่ยมีวิธีการในการเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายอย่างไรนะครับ ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือการเขียนคำชี้แจงงบประมาณในรายจ่ายงบกลางนะครับให้ระบุนะครับให้ระบุนะครับว่าเพื่อจ่ายเป็นค่าค่าอะไรนะครับก็คือวัตถุประสงค์ในการใช้ตามจำแนกงบประมาณนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดสอง ให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอ ประมาณการรายจ่ายด้วยนะครับ และ หนึ่งจุดสาม ให้อ้างข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำสั่งมติคณะรัฐมนตรีและหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดด้วยนี่คือในในการเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในรายงบรายจ่ายประเภทงบกลางนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างกันนะครับคุณผู้ชมว่าในตัวอย่างเนี่ยในรายจ่ายงบกลางเนี่ย เราจะต้องเขียนในลักษณะอย่างไรนะครับนะในตัวอย่าง ก็เป็นเอกสารแนบท้ายหนังสือกระทรวงมหาดไทยวเก้าศูนย์เจ็ดหกลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ ในตัวอย่างนะครับงบกลางงบกลางนะครับประเภทแรกเลยนะครับเงินสำรองจ่ายเงินสำรองจ่ายเนี่ยตัวอย่างเช่นจำนวนงบประมาณเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับให้เราเขียนคำชี้แจงว่าเพื่อเป็นอ่าเช่นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกรณีที่มีเหตุสาธารณภัยเกิดขึ้นหรือกรณีการป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยหรือกรณีฉุกเฉินเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นส่วนรวมแยกดังนี้อ่าเขียนชื่อ หน่วยงานที่รับผิดชอบเลยนะครับสำนักปลัดตั้งไว้ ห้าแสน บาทกองช่าง สองแสน บาทกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมตั้งไว้ สามแสน บาทเห็นไหมครับ รวมแล้วจะเป็นหนึ่งล้านบาทพอดีนะครับและจะต้องอ้างข้อกฎหมายด้วยก็คือเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบเก้า นะครับ อ่าทีนี้เราอธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเงื่อนไขการเขียนเนี่ยหนึ่งก็คือจะต้องระบุนะครับว่าจ่ายเป็นค่าอะไรอ่าจ่ายเป็นค่าอะไรตรงนี้นะครับก็คืออ่าจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายกรณีที่มีเหตุสาธารณภัยนั่นเองนะครับและสองเนี่ยก็คือให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอเสนอประมาณการรายจ่ายด้วยก็คือสำนักปลัด ห้าแสน กองช่าง สองแสน กองสาธารณสุข สามแสน เห็นไหมครับนี่คือหน่วยงานที่เสนอประมาณการรายจ่ายนะครับแล้วก็สามสุดท้ายก็คือให้เราอ้างข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำสั่งมติคณะรัฐมนตรีหรือหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดด้วยอาจจะต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้นะครับนี่คือตัวอย่างแรกก็คือในใน งบ งบกลางเงินสำรองจ่ายนะครับทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูงบกลางตัวอย่างอีกอีกประเภทหนึ่งนะครับเช่นรายจ่ายตามข้อผูกพันรายจ่ายตามข้อผูกพันเรามาดูข้อหนึ่งก่อนนะครับ เป็นข้อผูกพันในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดการจราจรนะครับซึ่งผู้รับผิดชอบก็คือสำนักปลัดนะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจราจรที่ประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรงเช่นการทาสีตีเส้นสัญญาณไฟจราจรป้ายสามเหลี่ยมหยุดตรวจแผ่นป้ายจราจรกระจกโค้งมนไฟแวบกระบองไฟจราจรเป็นต้นนะครับอ่านี่คือ ในในวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ข้อกฎหมายก็คือเป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยวสามแปดเก้าสองลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า ตรงนี้เนี่ย เป็นรายจ่ายตามข้อผูกพัน เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการจราจร หน่วยงานที่ประมาณการค่าใช้จ่ายก็คือสำนักปลัดนะครับจำนวนเงินเนี่ย สองแสน บาทวัตถุประสงค์ก็คือแก้ปัญหาการจราจรนะครับแล้วก็ข้อกฎหมายก็คือตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยวสามแปดเก้าสองลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ต่อมานะครับเรามาดู งบประมาณรายจ่ายประเภทที่สองก็คืองบบุคลากรนะครับงบบุคลากรเนี่ยก็ได้แก่ เงินเดือนค่าจ้างประจำและค่าจ้างพนักงานจ้างนะครับซึ่งเงินเดือนก็จะมีเงินเดือนของฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายประจำนะครับเรามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง ก่อนข้อ สองจุดหนึ่ง ก็คือเงินเดือนของฝ่ายการเมืองของฝ่ายการเมืองเนี่ย ใน คำชี้แจงนะครับ การเขียนคำชี้แจงเนี่ย สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กรณีเงินเดือนค่าตอบแทนฝ่ายการเมืองเนี่ยให้เราเขียนให้เราแยกประเภทตามจำแนกงบประมาณ โดยจะต้องระบุจำนวนบุคลากรฝ่ายการเมืองนะครับ ระบุจำนวนงบประมาณที่ตั้งจ่ายจะต้องครบ สิบสอง เดือนนะครับ ตั้งให้ครบ สิบสอง เดือน สองจุดหนึ่งจุดสอง ให้ระบุนะครับว่าเพื่อจ่ายเป็นค่าวัตถุประสงค์ในการใช้ตามจำแนกงบประมาณ สองจุดหนึ่งจุดสาม ให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอประมาณการรายจ่ายว่าเป็นหน่วยงานไหนนะครับ สองจุดหนึ่งจุดสี่ ให้อ้างข้อกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง มติคณะรัฐมนตรี หรือหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะ แล้วก็ใน สองจุดสอง จะเป็นเงินเดือนฝ่ายประจำนะครับ เงินเดือนฝ่ายประจำเนี่ยวิธีการเขียนนะครับ การเขียนคำชี้แจง สองจุดสองจุดหนึ่ง ให้แยกบุคลากรตามโครงสร้างของหน่วยงานนะครับ ให้แยกตามโครงสร้าง ให้สอดคล้องตามจำแนกงบประมาณ โดยระบุจำนวนอัตรา แต่ไม่ต้องระบุชื่อตำแหน่ง ให้ระบุจำนวนอัตรา ไม่ต้องระบุชื่อตำแหน่ง งบประมาณที่ตั้งจ่ายจะต้องครบ สิบสอง เดือน ทั้งนี้จำนวนบุคลากรเนี่ยต้องสอดคล้องกับแผนอัตรากำลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สองจุดสองจุดสอง ให้ระบุเพื่อจ่ายเป็นค่าอะไรนะครับ วัตถุประสงค์ในการใช้ตามการจำแนกงบประมาณ แล้วก็ สองจุดสองจุดสาม นะครับ ให้ระบุว่าเป็นไปตามแผนอัตรากำลัง สาม ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองจุดสองจุดสี่ ให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอประมาณการรายจ่าย และ ห้า ก็ให้อ้างระเบียบกฎหมายนั่นเองนะครับนะทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าวิธีการกระบวนการเขียนจะต้องมีอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวอย่างเงินเดือน นะครับ การเขียนคำชี้แจง รายละเอียดงบประมาณ เกี่ยวกับเรื่องของงบบุคลากรนะครับ ก็คือเงินเดือน ค่าจ้างประจำ ค่าจ้างพนักงานจ้าง และก็เงินเดือนฝ่ายการเมืองนะครับ วิธีการเขียนเรามาดูในตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือ เงินเดือนนายก รองนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะให้เราเขียนว่าวัตถุประสงค์ก็คือเพื่ออะไร ก็คือเพื่อจ่ายเป็นเงินเดือนของนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีหรืออบต.ก็แล้วแต่นะครับ โดย หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสำนักปลัดนะตรงนี้จะอยู่ในส่วนของสำนักปลัดนะครับ โดยแยกเป็นวงเล็บหนึ่งจะเป็นเงินเดือนนายกเทศมนตรีอัตราเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท สิบสอง เดือนนะครับ ให้เราเขียนออกมาแบบนี้นะครับ วงเล็บสอง เงินเดือนรองนายกเทศมนตรีอัตราเดือนละ สองห หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อคนรวมแล้วสามคนจำนวนสิบสองเดือนอ่า แล้วก็อ้างข้อกฎหมายนะครับว่าเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินเดือนค่าตอบแทนของนายกรองนายกประธานสภารองประธานสภาสมาชิก ตรงนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และที่แก้ไขเพิ่มเติม แล้วก็ในช่องขวามืองบประมาณจะเป็นงบประมาณรวมทั้งหมดนะครับรายการ ก็นำเอางบประมาณที่เราคำนวณได้เนี่ยรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนี่คือวิธีการเขียนรายละเอียดนะครับเป็นตัวอย่างเงินเดือนของนายกรองนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ก็เขียนเหมือนกันนะครับต่อมานะครับรายการต่อมานะครับเป็นตัวอย่างการเขียนรายรายละเอียดค่าตอบแทนรายเดือนของนายกรองนายกนะตรงนี้วัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนรายเดือนนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรีผู้รับผิดชอบก็คือส่วนราชการสำนักปลัดนั่นเองนะครับ รายการก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเงินเดือนนะครับนอกจากเงินเดือนเขายังมีค่าตอบแทนด้วยนะครับผู้รับผิดชอบคือสำนักปลัดส่วนราชการสำนักปลัดนะครับก็จะมีรายละเอียดก็คือวงเล็บหนึ่งค่าตอบแทนพิเศษนายกเทศมนตรีอัตราเดือนละ เก้าพัน บาท สิบสอง เดือนวงเล็บสองค่าตอบแทนพิเศษของรองนายกในอัตราเดือนละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนรวมสามคนจำนวนสิบสองเดือนแล้วก็อ้างข้อกฎหมายว่าเป็นไปตามระเบียบอะไรนะครับแล้วก็ใส่ระเบียบตัวนั้นลงมาเสร็จแล้วในช่องขวามือเนี่ยงบประมาณก็จะเป็นงบประมาณรวมนะครับเป็น สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นต้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ ตัวอย่างต่อมานะครับเป็นเงินเดือนของฝ่ายประจำกันบ้างเงินเดือนฝ่ายประจำเนี่ยเขียนยังไงนะครับเงินเดือนฝ่ายประจำนะครับตัวอย่าง เงินเดือนข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจ่ายเป็นเงินเดือนรวมถึง เลื่อนขั้นเงินเดือนประจำปีให้แก่พนักงานเทศบาลหรืออบต.ก็ว่าไปนะครับหน่วยงานรับผิดชอบสำนักปลัดจำนวนสิบ ขออภัยนะครับแยกเป็นสำนักปลัดจำนวนสิบอัตราจำนวนสิบสองเดือน ตั้งไว้ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเห็นไหมครับใส่แต่อัตราไม่ต้องใส่ตำแหน่งสำนักปลัดจำนวนกี่อัตราจำนวนสิบสองเดือน ตั้งไว้ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้นต่อมากองการเจ้าหน้าที่จำนวนเจ็ดอัตราสิบสองเดือนตั้งไว้ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะ มีกี่มีกี่กองมีกี่ส่วนราชการก็ใส่มาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นแล้วก็เป็นไปตามแผนอัตรากำลังของท้องถิ่นงบประมาณรวมเนี่ยสิบล้านบาทเป็นต้นนะครับนะต่อมานะครับเงินประจำตำแหน่งเงินประจำตำแหน่งเนี่ยเขียนยังไง อ่าเราก็เขียนวัตถุประสงค์นะครับว่าเพื่อจ่ายเป็นเงินประจำตำแหน่งรายเดือนให้แก่พนักงานเทศบาลหรืออบต.ก็ว่าไปนะครับสำนักปลัดห้าอัตราจำนวนสิบสองเดือนอ่าเป็นเงิน สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นหกพัน บาทอ่า สี่แสนนะครับ สี่แสนสามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทกองการเจ้าหน้าที่หนึ่งอัตราสิบสองเดือนตั้งไว้ สี่หมื่นสองพันหกร้อย บาทอ่าแล้วก็เป็นไปตามอ่า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นเป็นไปตามแผนอัตรากำลังสามปีนะครับอ่าแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่รวมทั้งหมดนะครับเป็นยอดเงิน สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เป็นค่าตอบแทนพนักงานจ้าง ค่าตอบแทนพนักงานจ้างวิธีการเขียนนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนพนักงานจ้างตามภารกิจและพนักงานจ้างทั่วไปรวมถึงเงินปรับปรุงค่าตอบแทนด้วยนะครับก็จะแยกเป็นสำนักปลัดยี่สิบอัตราสิบสองเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ก็ใส่ไปกองการเจ้าหน้าที่สามอัตราให้ตั้งไว้สิบสองเดือนเลยนะครับเป็นไปตามกฎหมายระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นและแผนอัตรากำลังจำนวนเงินรวมก็อยู่อยู่ช่องขวามือเอาทั้งหมดมารวมกันเป็นรายการเดียวนะครับเป็นยอดเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เงินเพิ่มต่างๆของพนักงานจ้างวิธีการเขียนก็คือเพื่อจ่ายเป็นเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวของพนักงานจ้างก็แยกเป็นสำนักปลัดแปดอัตราสิบสองเดือนเป็นเงิน หกหมื่น บาทกองการเจ้าหน้าที่หนึ่งอัตราสิบสองเดือนตั้งไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นต้นนะครับเป็นไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นและแผนอัตรากำลังสามปีงบประมาณยอดรวมทั้งหมดใส่ทางช่องขวามืออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อถ้าเรามีส่วนราชการมากกว่านี้เนี่ยเราก็ใส่เพิ่มมานะครับเช่นสำนักปลัดกองคลังกองช่างกองการศึกษากองสวัสดิการก็ใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างในส่วนของการเขียนคำชี้แจง นะครับรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในส่วนของงบบุคลากรนั่นเองนะครับ